วิธีเอาชนะมือที่สามนะคะ เอาง่ายๆนะคะ อย่าคิดเรื่องเอาชนะก่อน เมื่อไหร่ที่เราคิดความว่าเราเอาชนะเราแพ้แล้วค่ะ <laughs> นะคะ อย่าคิดว่าเราจะเอาชนะนะ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาชนะนี่คือเราแพ้แล้วนะคะ ให้เราคิดว่าอย่างนี้ค่ะ เขาก็เกิดมาบนโลกใบนี้เหมือนกัน เขาก็ต้องการความรักเช่นกัน แล้วเราอะค่ะ พัฒนาตัวเองยังไงให้หนีเขาให้ได้ ทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขเอาอย่างแรกนะคะ หน้า Facebook ของเรากับแฟนเรา พี่ไม่รู้หนูเป็นมือที่สามหรือเขาเป็นมือที่สามอะไรก็แล้วแต่นะ เอาง่ายๆว่าหน้า Facebook ของเรากับแฟนเรานะคะ เราจะต้องแสดงอาการว่าเรามีความสุขมากนะคะ กับการอยู่กับแฟนอยู่กับลูกของเราอยู่กับคนรักของเรานะคะ ห้ามแสดงอาการท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังนะคะ คนที่ท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังก็เตรียมแพ้อย่างเดียวนะคะ ชีวิตต้องมีแต่ความสุขอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะเอาชนะได้ความสุขชนะทุกอย่างนะคะ ความสุขคือบุญชนิดหนึ่งแล้วชนะได้ทุกอย่างจริงๆ เมื่อไหร่ที่จิตของหนูยังไม่มีความสุขหนูไม่สามารถเอาชนะเขาได้นะคะ เมื่อไหร่เรามีความสุขปุ๊บนะคะ แล้วเราทำไงอีกคะเราก็มาดูข้อบกพร่องของเราค่ะ ว่าเรากับสามีเราอ่ะ เรามีอะไรที่สามีเราไม่ชอบในตัวเราจำไว้นะคะ อย่าโทษกันฝ่ายเดียว ใช้ความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราจะเชื่อเราจะช่วยให้มันพยุงความรักไปได้ ก็ถามค่ะ ถามกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่ทำให้เราไม่เป็นที่รักอ่ะ ไม่เป็นที่โปรดปรานเหมือนเมื่อก่อน เราต้องทำยังไงให้กลับมาเป็นที่รัก นะคะ คุยกันตรงๆอะค่ะ เราทำได้เราต้องทำนะคะ เพราะว่าเราอยากได้เขากลับมา มือที่สามก็จะไปเองจำไว้นะคะ มือที่สามจะเข้ามาในชีวิตเราไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ให้โอกาสนะคะ ถ้าเราไม่ให้โอกาสนะคะ